โอ้ ดนๆ สิได้เสืองามๆ แบบนี้พี่น้อง เบิ่ง นี่ ซอยไปนำ กินไปนำพี่น้อง นี่ละ อิแอบแซบ มันจั่งได้อรรถรส เบิ่งเนื้อเสือเนี่ย คำแรก โอ้ ยำแหลกบ่เนาะ เอา คุ้ยกับแจ่วขี้เพี้ย สูตรนี้สูตรคุ้ย ใส่ดีมาบ่อย่างขมนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มื้อนี้อยู่บ้าน อยู่ทุ่งนานะพี่น้อง บ้านทุ่งนา มื้อนี้ได้เนื้อเสือพี่น้อง โอ้ย ผมจัดเป็นเสือนี่มาทั้งเส้นนะครับ นี่ครับ โอ้ เสือมาทั้งเส้นเลยพี่น้อง เอามาทั้งเส้นของโตงัวเลยนี่ครับ จัดเสือมาแบบ ตัวนี้น่าสิ 3 โลอยู่พี่น้อง 3-4 โล 3 โลกว่า 4 โลนี่แหละ นี่พี่น้อง โอ้ เอาเสือแบบจัดมาแบบเต็มพิกัดเลย มากินครับ นี่ครับ แจ่วขี้เพี้ยข้นๆ เลยมื้อนี้ จุ่มจุ่มจุ่มกับข้าวเหนียวครับ แล้วผักข้างเคียงกันมีต้นหอมผักชีนี่นะพี่น้อง บักถั่วบักแตงนะครับ บักนี่ ผักแพว นี่ผักชีลาวนำ มา มาพี่น้องมา มาแซ่บๆ กับเนื้อเสือ มื้อนี้จัดเสือล้วนๆ เลยครับ ครับ เดี๋ยวก่อนที่แซ่บ ก็ขออนุญาตแก้คาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แก้คาวกับของสดๆ นี่ มันสิเปิดต่อมรับรสนะสำหรับผมเด้อพี่น้องเด้อ แต่ผมก็บ่ได้แนะนำให้แก้คาวตามนะครับ ขออนุญาตครับ เขาว่ากินยากยังกินอยู่ มาพี่น้อง โอ้ ดนๆ สิได้เสืองามๆ แบบนี้พี่น้อง เบิ่ง นี่ ซอยไปนำ กินไปนำพี่น้อง นี่ละ อิแอบแซบ มันจั่งได้อรรถรส เบิ่งเนื้อเสือเนี่ย คำแรก โอ้ ยำแหลกบ่เนาะ เอา คุ้ยกับแจ่วขี้เพี้ย สูตรนี้สูตรคุ้ย ใส่ดีมาบ่อย่างขมนะครับ อย่างมัน จัดมาแบบเต็มพิกัดเลย พี่น้องเบิ่ง มีเขาอยู่ เอา วางกลางกันพี่น้อง เบิ่ง อู้ นี่ โอ้ นี่เขาเอิ้นบักพร้าวเด้พี่น้อง นี่ล่ะส่วนของเสือร้องไห้ เนื้อบักพร้าว อื้อหือ โอ้ ทีเด็ด ทีเด็ดเลยพี่น้อง โดนๆได้เสือแท้ นี่แล้วก็ว่าเนื้อเสือแท้ โดนๆสิได้กินพี่น้อง คุยกับแจ่วขี้เพี้ยขมๆ โอ้ ข้าวอุ่นเด้อ มันเลยแหละเนี่ย โอ้ มองพี่น้อง นี่แหละเสือแท้ บ้านเขา คุยแจ่วขี้เพี้ย โอ้ ได้บักพร้าวแท้มาแซ่บคักพี่น้อง ไปก่อน พี่น้อง ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมได้มาเป็นเส้นเลยเนี่ย ได้มาจากเนื้อเสือหน้าบักพร้าว มันสิอยู่หม่องหน้าอก ได้มาแบบยาวตามอันนี้ลงไปเลยพี่น้อง ด้นๆ เลยเนื้อเสืองามๆ มาแบบนี้พี่น้อง หยิบขึ้นมานี่ก่อน เอาวางนี่ก่อน เอา กินไปนำ ซอยไปนำ เอานี่ วางให้เห็นไปนำ ได้เสืองามจังซี่นี่ซ้ำถืกเลขเด้อพี่น้อง <laughs> เรียกว่าซ้ำถืกเลขนี่ คุ้ยแจ่ว แจ่วขี้เพี้ย เสือแจ่วสิมันก็สิบ่ได้เหนียวแฮง ในความเหนียวมันอยู่ แต่บ่แม่นเหนียวว่าหยำบ่ได้ ความมันแตกปอแปะปอแปะเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บอีหลีมื้อนี้เสือ <laughs> เอา ลองเบิ่ง ผักแพวก็หอมหอม กวนเม็ดบักพริก โอ้ จับ มันๆ กรุบๆ น้ำแตกป๊อแปะป๊อแปะอยู่ มันไอ้เขาเอิ้นหยังนะ ตรงมันมันแตกนะ ต้องออกแรงบดจักหน่อย เอาครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ อย่างที่บอกว่า ผมได้เนื้อเสือมาทั้งเส้นมาเลย ทั้งจากหน้าอกมันยาวไปข้างหลัง ข้างหลังมันเนาะ ได้มาประมาณ 3 โลกว่ากับ 4 โลนะครับ เนื้อเสือ ตัวนี้เสือแท้จากกกบักพร้าวมัน โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บ มันบักพร้าวหม่องนี้นี่แซ่บ เอามาหั่นมาซอยพี่น้องได้เห็นนะครับ ว่าได้ซอยแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นออกมานี่แซ่บ บายข้าวคุ้ยแจ่วขี้เพี้ย โอ้ แซ่บเลย ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ที่ให้การสนับสนุนเสมอมานะครับ ครับ คลิปนี้ถ้าพี่น้องชอบก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ